แรงบันดาลใจที่แบบพาให้น้าแอมอะไปสมัครพาลูกๆสองคนไปหาน้าไก่
ไม่ฉันบอก
ไปหาน้าไก่
ไม่ฉันบอกแล้วตัวเนี้ยเป็นนางกวักแล้วตัวเนี้ยเป็นนางกวัก
แต่ว่าแต่ว่าต้องบอกว่าที่รู้จักสแตมเนี่ยต้องบอกว่าสแตมเป็น ประทับใจในครอบครัวประทับใจในครอบครัว แม่เป็นแม่แม่เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็พ่อก็เป็นคนที่ humble มากแล้วก็แม่เนี่ยเป็นที่รักของทุกคนมากเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ ที่ทุกคนมาหาสแตมเนี่ยทุกคนรักทั้งครอบครัวแล้วก็ทุกคนคอยดีใจแบบ เราเราก็ได้ได้เห็นว่าเวลาเดินในโรงพยาบาลอ่ะเวลาสแตมเห็นน้าแอมไกลๆอ่ะแล้วน้าแอมตาเริ่มไม่ดีไงสแตมก็จะตะโกนเรียกค่ะซึ่งก็บางทีเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นเด็กที่โตมากับการเลี้ยงที่ดีมากเพราะฉะนั้นก้าวต่อไปของสแตมก็คือต้องเลือกคู่ให้สมกับอะไร
ระยะ
เลือกคู่ ให้สมกับอะไร
ระยะ
ไม่
จะให้ฝากท้องแล้วเหรอ
ให้สมกับพ่อแม่ที่เลี้ยงมาเรามาดีเพราะฉะนั้นเรามีค่ามาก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 เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใคร
มาเจอพ่อกับแม่หลายคนเนี่ย
อันที่สองก็คือว่าวัยเนี้ยจะเป็นวัยที่เรารู้สึกว่าเรา เรา เราลืมไปอย่างหนึ่งว่าความเสี่ยงมันน่ากลัวก็คือว่าบางครั้งอุบัติเหตุเป็นเรื่องจำเป็นมากในวัยนี้นะมันต้องดูแลตัวเองให้ดีต้องทุกอย่างต้องปลอดภัยคือนายแอมรู้สึกว่าเมื่อก่อนนายแอมก็ไม่เคยคิดแบบนี้แต่อาการเมื่อก่อนนายแอมก็ไม่เคยคิดแบบนี้แต่อาการที่โตมา แล้วก็นายมั่นใจว่าสแตมจะเป็นนักกายภาพเป็นคุณหมอกายภาพที่ดีแล้วก็น่ารักเพราะว่าน้ำเคยเป็นคนที่พวกนี้มาก่อนแล้วก็คนที่ช่วยน้ำได้เบอร์หนึ่ง กายภาพทำให้เรามีความสุข แล้วก็เคยฝากฝากบอกสแตมว่าสแตมคือสิ่งที่ มีค่าของพวกเราทุกคนแล้วก็มีค่าของพวกเราทุกคนแล้วก็ทุกคนนะคะเชิญฝากเนื้อฝากตัวกับสแตมนะคะเพราะวัยเราเริ่มมากขึ้นเนี่ยเราต้องการสแตม บอกว่าที่รู้จักสแตมเนี่ยต้องบอกว่าสแตมเป็น ประทับใจในครอบครัว แม่เป็นแม่แม่เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็พ่อก็เป็นคน ที่ humble มาก แล้วก็แม่เนี่ยเป็นที่รักของทุกคนมาก เพราะฉะนั้นวันเนี้ยที่ ที่ทุกคนมาหาสแตมเนี่ยทุกคนรักทั้งครอบครัว แล้วก็ทุกคนคอยดีใจกับสิ่งที่สแตมเป็น ก็ แล้วเราเราก็ได้ได้เห็นว่าเวลาเดินในโรงพยาบาลอ่ะเวลาสแตมเห็นน้าแอมไกลๆอ่ะแล้วน้าแอมตาเริ่มไม่ดีไงสแตมก็จะตะโกนเรียกค่ะ ซึ่งก็บางทีเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นเด็กที่โตมากับการเลี้ยงที่ดีมาก เพราะฉะนั้นก้าวต่อไปของสแตมก็คือต้องเลือกคู่ให้สมกับอะไรนะ
ยาก
ถ้าเกิดนะไม่นะ
จะให้ฝากท้องแล้วเหรอ
ให้สมกับพ่อแม่ที่เลี้ยงมันเรามาดี เพราะฉะนั้นเรามีค่ามากๆ